ขอกราบสบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนสมองสุบอน บ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศเนาะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้อง สบายดีเคารพ เอฟ ซี ที่หักแพงนะจ้าย่ำเช้าๆพี่น้องเฮากะ เขาก็หน่อไม้อีกแล้วพี่น้องจ้า มาหาหน่อไม้พี่น้อง ก็ของตัวเองพี่น้อง บอกไปเอาของใครพี่น้องจ้า ถ้าเบิ่งน้องกันพี่น้องว่าสิได้จังหนอ มันนี่หน่อไม้เฮาพี่น้อง เบิ่งน้องกันนะจ้า เขาก็หน่อไม้แต่เช้าเลยพี่น้อง อาหารบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง มีแต่แดดกับแดดบ่ฮู้ว่าสิหาหยัง กินพี่น้องจ้า มีแต่กะหาหน่อไม้แล้วก็ต่อยแม่แข้ง แล้วก็
สวัสดีปะลุงล้างกล่อง
หาหน่อไม้ต่อยแม่แข้ง แล้วก็สอนกุ้งว่าเท่านั้นพี่น้องอาหารบ้านเฮา
แม่น
บ่ฮู้ว่าสิหาหยังแม่ตากะ กุจิรอก็เลิก อืม ได้ไปแล้วหนึ่ง หนึ่งอันละจ้า โอ้ย แหลบออกมาแก้ว หนึ่งสอง อันน้อยบ่หนัก หนึ่ง ว้าอันไหนพี่น้อง
อืมอันที่สามหน่อนางขาวเลย
สาม เดี๋ยวนะขาวตัวนี้ก็น่าขาว เนี่ยตัวนี้สองอันหน่อย เอาหมดพี่น้องเพราะว่ามันอัน ยันมาพ่อแกล้งพี่น้อง พ่อห้องแม่ต้าปลูกไว้พี่น้องได้อะ สี่ปีสามปีสี่ปีแล้วพี่น้อง สามสี่ปีแล้วที่เฮาปลูกไว้แต่ว่าเฮากะ ปีที่แล้วเนี่ยเฮาก็บ่ได้คอยเอาปันไดพี่น้อง
ก็มันยังบ่ใหญ่
แม่นเฮากับแพงแบบให้ก้อมันขึ้นซะก่อนนะ
แม่น
แต่ว่ากับ ผู้มาเอาของเฮาก็มีอยู่
ได้นี่แหนง
พวกถัง ถังนะก็มีเอาถังนะก็
ได้นี่แหนงมัน ได้ปลาลุงหน่อไม้เฮา
แม่น เนี่ยบักใหญ่เลย เอาตัวนี้ก่อน
นี่จ้าหน่อไม้ หน่อไม้หน่อนางขาว เห็นอีกแล้ว ซับอีกแล้ว
นี่ หนูนะคะ
มันนี้ฮะมางัดหน่อไม้แต่เช้าเลยปะลุงเลย
แม่ นี่แมงหน่อยมันจะเอาพี่น้อง
ได้แต่เทิงพี่
ไป เอา
นี่นี่ลุกขึ้นมาอีกหันแหละ
อ๋อ นี่ แมง
ไปเบิ่งข้างนั้นอีกปะลุง มาเบิ่งน้ำกันปะลุงว่าข้างนี้สิได้หรือบ่ได้
จักต่อ เราเสาะหาบ่พอ
กำลังเสาะหาบ่พอ
แต่ว่าหน่อไม้อยู่ดงน่ะหลายแต่ว่าโอ้ไกล ใส่เวลาแล้วก็ใส่งบประมาณไป นี่ เห็นแล้ว
อือฮึ
พี่น้องหมุนป่าหมุนดงพี่น้อง
แม่น
หาหน่อไม้ไหลนั้นต้องแบบนี้พี่น้อง โอ้ เห็นหน่อ ทั้งสิหน่อบ่ใหญ่แต่ก็ เราก็ยังพอพี่น้อง
แม่นโฮมกันมันหักได้หลายเอง
แม่ แม่ สองกอ อืม นี่ เรียกพี่น้องตัวนี้ โอ้ ผมตัวนี้ไว้ เอาเลยผมไว้พี่น้องมันออกเองเลยนะ ตัวนี้ก็ยอดโอ้ใหญ่เติบไว้ตัวนี้ เด้อมาเด้อพี่น้องหมุนป่าหน่อไม้น้องกันเด้อจ้า หาหน่อไม้อีกแล้ว อือหือ ก้อนน้อยๆก็น้อยใหญ่พี่น้อง ก้อนนี้ได้ไปสองก้อนนั้นได้ไปสี่ ก้อนนี้ด้วยวะ นี่บ่ ก่อน
อืมแม่ต้าหมุนขึ้นมาเลยปะลุงเลย
มันขึ้นมาพี่น้องแต่ตะพังห้วย ว้าจะขาลอย
อืม เห็นน้ำไม้มา
แม่ มาใหม่ มาใหม่ไหลพี่น้อง แกงแซ่บพี่น้องเนี่ยโอ้เดี๋ยวไล่เติบไปได้
อืมจ้าหน่อไม้เฮา
หน่อยอย่าง
อืมเห็นอีกแล้วจ้า
ออกมาแล้วพี่น้อง
สองอัน
แม่น ก็บ่ใหญ่พี่น้อง
แม่น
เขาก็สิความไปเบิ่งข้างเบิ่งนั่นน้ำ โอ้ยยังมาดึงเสียงมันเลยเนาะเฮีย
<laughs> คือ
ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้แข็งเลย
อาจจะขามไปเบิ่งข้างนั้นนำไปลงเลย
แม่
หลังจากที่เฮามาแต่หาหน่อไม้ไปลุง
เก็บผักขะแยงพี่น้อง
เก็บผักขะแยงต่อ
แม่แม่ตาทำไมแม่ตาก็ได้หลายเติบพี่น้อง
นี่ ลำยังอันนี้
รับอีลอก
ลำอีโล คือว่าตะกี้เฮาเอิ้นลำอันนั้นแม่นบ่
รับอีลอกแกงใส่แกงใส่แกงหน่อไม้พี่น้องแกงใส่กันกับหน่อไม้ ไม่ใช่แม่ตาพอดเอาหลายเด้
คือว่าตะกี้เฮาเอิ้น บ่
เอาสี่ถอนลำอีลอกคือลำกระพุกนั่นแหละ
อืมกำลังสิว่าลำกระพุก คือเอิ้นลำกิโล
บางคนก็จะเอิ้นลำอีลอก เก็บผักขะแยงเลยพี่น้อง เขาก็ออกมาแต่หัวแล้ว เก็บเอาเลยพอเมื่อมันสิยากไปเก็บ ขะแยงก็โอ้ย เยี่ยมเลย อย่าลืมมากินน้ำกันนะพี่น้อง ตอนเที่ยงพี่น้องแกงหน่อไม้ไหลอีกแล้วเมนูเฮา เปลี่ยนไปหมุนไปหมุนมาอยู่นี่แหละพี่น้องอาหารเฮากะ โอ้โหว่าสิหายังกินเนาะ เพราะว่าครอบครัวแม่ตามันครัวใหญ่พี่น้อง
นี่
เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิหายังสู่กันกินเฮากะ เปลี่ยนเป็นหน่อไม้เปลี่ยนเป็นแมงแคงเปลี่ยนเป็น กุ้ง
ว้ายงัว มันเคยลงมาปล่อยแล้วมันก็ย่างลงมาเลย อ้าอ้าอ้างัวสิชนบัด
แซนดี้
แซนดี้บ่ชื่อนะ
แม่น
อืมหนังแซนดี้ เอาหูเนาะ
แซนดี้
หูเนาะ งาบ่เคยลูบจักเทื่อเลย
เห็นแล้วเก็บผักกระแยงกระยางมาหาอีกโอ้ย สวัสดีเอ้ย
อืออืออือ อื้อย่างมาเบิดเลยบัดนี้
อ้าวย่างออกมากันหมดละบาน มาเฮ็ดหยัง
เห็นเฮาเก็บผักกะแยงผัดย่างมาเบิ่งบัดนี้
เก็บผักกระแยง
ซื้อแน่ได้จ้ะตัวขาวๆนี่
พร้อม ไป
นี่ตัวขาวๆนี่
โรซี่
ฮะ
ไอโรซี่
โลซี่ โลซี่แซนดี้ งัวกระสือตะแพงคักเนาะ โลซี่แซนดี้
โรซี่นี่จะแพ้ในจังหน่อยโรซี่
จับบ่ได้ตัวนี้ได้สะ
ได้ ลิซ่า
ลิซ่า
ลิซ่าจับได้อยู่ได้ได้สบายเลยค่ะ
โลซี่ โลซี่แซนดี้ลิซ่า
เออก็มีแพนด้าลิซ่า
แพนด้าลิซ่า
โรซี่
โลซี่แซนดี้พี่ทึ คักเนาะ
คืองวดค่ะใส่ค่ะ อย่างเมื่อนั่งกันพี่น้อง เป็นอย่างพ่อ ไม่ได้เงี้ยเขาแบบไม่ได้เห็นเนี่ย ใกล้เติมพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ต้องยาง เพราะว่าเขาจะขี่รถก็ได้น้ำมันแพง
น้ำมันแพงปะลุงเอ้ย ไปขี่แต่รถก็บ่ได้บ่มีเงินซื้อน้ำมันรถ
อย่างไปนำ
แม่น
ออกกำลังกายไปพร้อมพี่น้อง
แม่น ออกกำลังกายยามเช้าๆ
โอ้ยตื่นมาเห็นแต่หน้าแดดพี่น้องกล้าไม่กล้าจะตายมาเลย
เฮาสิบ่ได้ดำนาคักๆบัด สิบ่ได้กินข้าวคักๆบัดนี้ กะสิตายเบิดพ้นก็บ่ตก
อืม โต
ต่อคุจิหล่ออีกแล้วปะลุง
ที่เราสแกนเอาไว้กับพี่น้อง อันนี้คือว่าอันอันแบบ อัน แกงใส่ หมวกกันนะพี่น้อง ใส่หมวกกันแซ่บ เสริมเห็นไหมพี่น้องมาไหนหัวอ้าออกปีอีกเลย หลายโตจีหลอกเขากัน ตัวนี้ก็เป็นปีกเลยพี่น้อง บางใหญ่ ซาวประมาณซาวโตกับพ่อเลยพี่น้อง พอได้อันอันแกงใส่กันเสือๆมันแซ่บ แกงรวมกันพี่น้อง หัวเขาก็นำขึ้นมา โอ้ แดดฮ้อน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  แม่นบ่ขึ้น น้องจ้ามานี่ก็สมาพักควรนะเด้อจ้าแม่ต้าก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง พุดตัวนี้แล้วก็กลับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูหาชมหลายๆช่องของแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องมีช่องหมอตานำเด้อพี่น้องสบายดีคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง